สวัสดีจ้า <laughs> วันนี้จะออกไปตังนอก วันนี้ไปเซาะทำบุญ วันนี้วันอังคารตี้ 11 ละ วันนี้มีวันอังคารตี้ 11 วันนี้จะไปทำบุญ จะไปเซาะทำบุญ แล้วก็ไปไหว้พระ วันนี้อากาศดี ฝนบ่มี อาทิตย์นี้ฝนจะห่างนิดหนึ่ง แต่อาทิตย์หน้านี่จะมีฝนตกเยอะเลย ตั้งใจ๋ว่าจะไปทำบุญหลายตี้ แล้วก็ติดไว้ <laughs> คือถ้าเฮาตั้งใจ๋หยังก็จะทำเป๋นอย่าง เป๋นอย่าง เป๋นอย่าง <laughs> ทำเป๋นอย่าง เป๋นอย่าง อันนี้คือนิสัยของตั๋วเอง ตั้งใจ๋แล้วก็ต้องทำ และต้องทำหื้อได้ แล้วก็ไปคนเดียว นี่จะไปคนเดียว ไปทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปไหว้พระ วันนี้จะไปวัดพระสิงห์ ซึ่งวัดพระสิงห์นี่ธรรมดาแล้วจะเข้ายาก เพราะว่ารถมัน คนมันเยอะไง มันเป๋นอยู่ก๋างเมือง แต่ในช่วงนี้ก็ยังแควนหน่อย เฮาสามารถตี้เอารถเข้าไปไว้ในวัดได้ จะเอาบุญมาฝากแน่ทุกคนทุกคน วัยของเฮานี่ก็คือ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ดูแลสุขภาพ อยู่ตี้นี่ก็โอเคนะ อยู่ตี้นี่ก็โอเค แต่เป๋นห่วงทางอเมริกาก็ยังติดกั๋น เพราะว่าคนตังปู๊นเปิ้นบ่ค่อยกั๋วกั๋น บ่ค่อยกั๋ว แล้วประเทศมันใหญ่ไง อ่ะ ฝากไปเถิงน้องขวัญ น้องกาย แก้มหอมทุกคน ตี้เป๋นห่วงมากมากเลย ดูข่าวนักนี่ อู้ไปอู้มามันก็จะว่าดี มันก็บ่ค่อยดีเท่าใดนะ เพราะมันทำหื้อเฮาเครียด เฮาบ่ดูก็บ่ได้ <laughs> เฮาบ่ดูก็บ่ได้แล้วเนาะ เออ เนี่ย พยายามนะ พยายาม ดูแลตั๋วเองเนี่ย พยายาม เพราะเฮามีอายุนักแล้วก็มีอะหยังนิดนึ่งบ่ได้เลยนะเจ้า ในหัวใจ๋เนี่ย มีอะหยังคาค้ำ คาหัวใจ๋ไว้เนี่ยบ่ได้เลย ถ้าคาปุ๊บแล้วจะเป๋นโรคแบบจะนอนบ่หลับ แล้วก็จะเป๋นโรคคนเฒ่า <laughs> ว่าโรคคนเฒ่า โรคซึมเศร้าเนี่ย น่ากลัวจริงๆ อะ เออ มันบางทีเฮาบ่ได้กึ๊ดอะหยังเลยนะ เฮาบ่ได้กึ๊ดอะหยังเลย แต่ว่าก็มันอะหยังนิดๆ หน่อยๆ อะ มันมา มันก็ทำหื้อเฮาแบบเหงาลึกๆ อะ มันเหงา แต่ว่าเข้าไปอู้กับน้องสาวบอก มันทำไมมันเหงา <laughs> จริงๆ แล้วอย่างเฮาเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆ แล้วรุ่นเดียวกั๋นนี่นะ ถ้าเฮาเนี่ย ตังเชียงใหม่มันดีไง ถ้าเฮาฮู้สึกว่าเฮาเหงา หรือว่าเฮาจะมีปัญหาอะหยังกับจิตนะ เปิ้นฮ้องจิต คนเฮานี่มีสองร่างไง เฮาต้องไปทำบุญ แล้วก็เข้าวัดเข้าวา <laughs> ไปไหว้พระไหว้เจ้า ขอแคล้วคลาดปลอดภัย อวยพรลูกๆ หลานมีความสุข ความสุขภาพดีนั่นแหละ เดี๋ยวนี้สุขภาพดีเป๋นเรื่องใหญ่เลย วันนี้ก็จะออกก๋ำลังทุกวันเลย ออกทุกวัน แต่วันนี้จะบ่ออก วันนี้จะไปเดินเยอะ จะไปเดิน คือเฮา ก๋านออกก๋ำลังเนี่ย บ่ใจ้ว่าไอ้ทำแบบหักโหมนะ ค่อยๆ ไป ก็จะเอาบุญมาฝากนะลูกนะ ทุกคนเลย ก็เดี๋ยวจะออกไปละ แล้วไปเซาะกิ๋นนั่นกิ๋นนี่ คนเดียวค่อยๆ ขับไปอะ รถ เดี๋ยวนี้รถดี รถบ่ติด รถบ่นักเต้าใด จะใดก็ เดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากนะลูกนะ ทุกคนเลย สวัสดีจ้า <laughs> หื้อเห็นหน้าเห็นต๋าเห็นหน่อย นี่มาไหว้พระ วัดพระสิงห์ โอ้ จริงๆ วัดพระสิงห์นะเนี่ย จะนูนด้วยทองหมดเลย หลวงปู่ หลวงพ่อโต หลวงพ่อโลกอุดร หลวงพ่อเสาร์ หลวงปู่ทวด หลวงปู่มั่น หลวงพ่อปาน โอ้ มาบ่ได้ บ่ได้เข้ามาไหว้สักเตื้อ มา วัดพระสิงห์ ต้นเงินต้นทอง เดี๋ยวจะไปไหว้ ซื้อเทียนบูชา เปิ้นมาไหว้กั๋น มีความสุขมากนะเนี่ย มาวันธรรมดาเนี่ย คนมานักดี เจดีย์เก่า แต่โบราณเลย ก่อนเป๋นแค่นี้ แต่เดี๋ยวเปิ้นสร้างขึ้นมาเป๋นขนาดนี้ คือมาจ้อง มาจ้องอยู่ในรถ เดี๋ยวจะไหว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะไปซื้อเทียนก่อน โอเคจ้า วันนี้มาวัด ร่มรื่น นี่ เอาบุญมาฝากนะลูกนะ ขอให้ลูกทุกคนมีโชคมีลาภ แม่จุดเทียนโชคลาภให้แล้วนะ แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัย อย่าได้เข้ามาเบียดมาเบียน เข้ามาใกล้ลูกทุกคน นี่ นี่เอาว่า นี่จุดเทียนได้แล้วนะ นี่ สีดำสะเดาะเคราะห์ สีแดงบูชาโชค ครอบครัวของเฮาทุกผู้ทุกคน
ต้องเอาเงินมา เพราะว่าผมทำให้
นี่ถ้าหน้างานไม่ใช่วันธรรมดานี่ โอ้โห คนแน่นแน่นนี่ นี่ถือว่าโชคดีนะลูกนะ ก็ทุกคนได้รับผลบุญ อย่าได้มีเคราะห์ มีโศก มีโรค มีภัย แคล้วคลาดปลอดภัยทุกผู้ทุกคนนะ <laughs> เดี๋ยวจะเดินเข้าไปที่วิหาร เดินเข้าไปในวิหาร ไปไหว้พระ ไปไหว้พระ ไหว้พระ ทีนี้เปิ้นพัฒนา โอ้ เป็นทองทั้งนั้นเลยลูก เป็นทองหมดเลย บุญนะ ก็บุญมาฝากนะลูกนะ บุญมาฝากทุกคนนะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวแม่จะเข้าไปข้างในก่อน เขาก็ถ่ายไปเยอะ จื้อว่าใดอะตั๋ว
นพพรเจ้า
น้องนพพร เจ้า ไอ้ถ้าอย่ารุ่นๆ กั๋นนะ อายุเต้าใดแล้วนพพรน่ะ
58 แล้วเจ้า
<laughs> 58 เออ เป๋นน้อง เป๋นน้อง
เจ้า อันนี้ 60 แล้วก่ะเจ้า โอ้ ยังสาวอยู่เจ้า
เป๋นน้อง เป๋นน้อง
อันนี้อยู่ในซอยก่อน หรือถนนป่าพร้าวอย่างเดียวก็เถิงละ
จ้ะ จ้ะ อยู่ใก้ๆ เนี่ยจ้ะ
เจ้า
ดีใจ๋นะเนี่ย แล้ววันหลังจะได้มาบ่อยๆ วันเกิดวันอะไรอย่างปี้จะได้มาเข้ามาเนี่ย